บทที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตตัง เอกัง สมยัง ภควา วิหะ ภะ พาราณสียังวิหรติ อิสิปตเน มิคทาเย ตตระโข ภควา ปัญจวัคคีเย ภิกขุอามันเตสิ เทวเม ภิกขเว อันตา ปัพพชิเตนะ นะเสวิตพาโย จายังกาเมสุกามสุขัลลิกานุโยโค หีโนคัมโม โปถุชนิโก อนาริโย อนัตถสันหิโต โยจายังอัตตกิลมัฏฐานุโยโค ทุกโข อนาริโย อนัตถสันหิโต เอเตเต ภิกขเว อุโภอันเต อนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ กัตตมาจัสสะ ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อายะเมวะ อริโย อัฏฐคิโก มัคโค เสยยะถีทัง สัมมาทิฏฐิ สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวายาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อายังโคสา ภิกขเว มัชฌิมาปฏิปทา ตถาคเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกรณียนะกรณีอุปสมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตติ อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขังอริยสัจจัง ชาติปิทุกขะ ชราปิทุกขะ มรณัมปิทุกขัง โสกปริเทวทุกขโทมนัสสุปายาสาปิทุกขา อปเยสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโข ยัมปิชังนลภติตัมปิทุกขัง สกิเตนะปัจจุปาทานขันธาทุกขา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ยายังตัณหาโปโนภวิกานันทิราคะสหัสสหคตาตตระตตราทินันทินีเสยถีทังกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหา อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรโธอริยสัจจังโยตัสสาเยวะตัณหายะอเสสวิราคนิโรโธจาโคปฏินิสักโคมุตตินรโย อิทังโขปนะ ภิกขเว ทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังอายะเมวะอริโยอัฏฐคิโคมัคโคเสยถีทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยยันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจัง ปริยยันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุทปาทิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปะหะตาพันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจัง ปะหินันติเม ภิกขเวปุเพอนานุสุตเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิ อิทังทุกขานิโรโธ อริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจัง ทัสสิกาตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโก อุปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกาตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุ จักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง ภาเวตพันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุปาทิ ตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวิตันติเม ภิกขเว ปุพเพ อนันนุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุปาทิปัญญาอุปาทิวิชชาอุปาทิอาโลโกอุทปาทิ ยาวะกีวันจะเม ภิกขเว อิเมสุจตุสุริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังโหสิ เนวตาวะหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเกสหัมมเกสสัทธามัชฌิยาปชายะสะเทวมนุสยานุตลังสัมมาสัมโพธิอภิสมุทโธปัจจญาสิง ยะโตจะโคเม ภิกขเวอิเมสุตุสุริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวาทัสสะกาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทธังโหสิ อัฏฐหัง ภิกขเวสเทวเกโลเกสมาเกสหัมมเกสสัทธามัชฌิยาปชายะสะเทวมนุสยานุตลังสัมมาสัมโพธิอภิสมุทโธปัจจญาสิง ญาณัญจะปานัตเมทัสสนังอุทปาทิอกุปาเมมุตติอายมันติมาชาตินัตถิธานิปุพโวติอิทัมโวจะภวา อัตมนาปัจจวัคคีวิภิกขุภควโตภาสิตาภินันทุอิมัสมินจะปานะเวยากาลานัสมิงพยามาเนอายสมัตโตโกทัญญสะวิราชังวิตมลังธรรมจักขุงอุทปาทิยังกินจิสมุทัยธัมมังสัพพันธังนิโรธมันติ วัตถิเตสภวตาธรรมะธรรมจักเกหุมเทวาสัทธมนุสสาเวสุง เอตัมภควตาภาราณสียัง อิสิปตาเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกัมปวัตติตังปัตติยังสมณเนนวาพามเนนวาเทเวนวามาเรนวาหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติภุมมานังเทวานังสัทธังสุตวาจาตุมหาราชิกา เทวาสัทธามนุสสาเวสุงจาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงตาวติงสานังเทวานังสัทธังสุตวายามาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวานุสิตาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงนุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวา นิมมานรตีเทวาสัทธามนุสสาเวสุงนิมมานรตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปารานิมิตวัสวัตตีเทวาสัทธามนุสสาเวสุงปารานิมิสวัสวัตตีนังเทวานังสัทธังสุตวาภามกายกาเทวาสัทธามนุสสาเวสุงเอตัมภควตาภาราณสียังอิสิปตเนมิกทาเยอนุตตรังธัมมจักกัมปวัตติตังปัตติยังสัมมเนนวาภามเนนวาเทเวนวามาเรนวาหมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมินติอิติหเตนะหเตนะมุหุเตนะยาวะหมะโลกาสัทโทอภูคันชิอยัญจะทัสสะสหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมปเวหิอัปปมาโนจะโอลาโลโอวาโซโลเกปตุละโหติอติกัมเมวะเทวานังเทวานุภาวานาโคภควาอุทานังอุทาเนสิอนาสิวัฏโพโกทัญโยอัญญาสิวัฏโพโกทัญโยติอิติหตังอยัสสมัตโตโกทัญญสสะอัญญาโกทัญโยเตวะนามังอโหสีติ บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่หนึ่ง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมัสสารถิสัทธาเทวามนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุนโยปหุนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ บทที่สิบจินดามณีปิยังมันตัง จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปัปโพจันตะตันจะมหาราชาตวังมังโปสทุโนทีปัง กาเรเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชังทัสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสารีปุตโตภวันตุเม สิทธิลาภังสนานะเยมณีจินดาปิยังจะทานังสัพเพชนาบหุชนาปิยังมะมะ สักกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสหินานัสสันตุปทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สักกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะหิอาหุสมนังธรรมเตเชนะโสหินานัสสันตุปทวาสัพเพพยาวุปัสเมนตุเตสกกตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเชนะโสหินานัสสันตุปทวาสัพเพโลคาวุสเมนตุเต บทที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด รอบที่สอง อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมนัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตโพวิญญูหิติ อุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสบุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆอาหุเนโยปาหุเนยทักขิเนโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ จินดามณีปิยังมันตังยะสังทาสังโกนังอุปสันตินิสิเนหังมาตาปิตาวะโอระหังปะโพตัญจามหาราชาตวังมังโปสัทุโนทีปังกาเลเทโวสุโปเสทิกินจิเทโวเยสโกปัจชัง ทัสมิงกินเนวาทัตตาปิยังกันตังสาลีปุตโตภวันตุเมสิทธิลาภังสนานะเยมณีจินดาปิยังจะทะนางสัพเพชนาวหุชนาปิยังมะมะ สกัตตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตตมังวรังหิตังเทวมนุสสานังพุทธเตเชนะโสหินานัสตุปทวาสัพเพทุกขาวุปัสเมนตุเต สกัตตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวรังปะหิลาอุปสมานังธรรมเตเชนะโสหินานัสตุปทวาสัพเพพยาอุปสเมนตุเต สกัตตวาสังฆาตนังโอสถังอุตตมังวรังอาหุนยังปะหุนยังสังฆเตเชนะโสหินานัสตุปทวาสัพเพโลคาวุปสเมนตุเต บทที่สิบสอง ชินบัญชร ชยาสนากตาพุทธาเชตวามารังสวาหานังจตุจัสัจจาสพังละสร้างเยปิวิงสุนราสภาตันหังกะลาหโยพุทธาทวีสตินายกาสัพเพปฏิหิตาไมหังมัทเกเตมุนิสลาสีสีปฏิทิโตไมหังพุทโธธัมโมทวิโรจเนสังโฆปฏิหิโตไมหังอุเลสภาคุณากะโลหะทเยเมอนุรุโทสาริปุตโธจัทคีเนโกนทันโยปิริภาคสีโมคคลาโนจวามะเก ทักขิเนสวเนไมหังอาสุงอนันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโมอุภาสุงวามโสตะเก เกสโตปฏิภาคสิงสุริโยวะพังกะโลนิสินโนสิสัมปันโนสุมิโตมุนิปุงคะโว กุมารกัสสโปเถโรมเหสีจิตวะหโกโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิฐาสีคุณากโร ปุณโนอังคุลิ มาโลจะอุปาลีนันทศิวลี เถราจับปัญจอิเมชาตานาราเตติลกามะมะ เสสาสีติมหาเถราวิชิตาชินะสาวกาเอเตสีติมหาเถราจิตวันโตชิโนรสาชลันตาสิรเตเชนะอังคัมมังเคสุสันทิตา รัตนังปุระโตอาสิทักขินีเมตตาสุตตกังทัชคังปัจโตอาสิวามิอคุลิมาลกังคันธโมราปิตัญจะอาตานาติยสุตตกังอากาเสชทนังอาสิเสสาปการันสิสันทิตาชีนานาวรสัญยุตตาสตปปการลังกตาวาตปิตารสัญชาตาปหิรัชตุปัทวา อาเสสาวินยังงานตุอนันจทีนะเตยสาวสโตเมสกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัชเล ชีนะปัชลามัชฌมหิวิหารันตังมหิตเล สทาปะเลนตุมาปะบาเลนตุมังสเพ เตมหาปุริสภา อิเจวะมันโตสุคุตโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธรรมานุภาวะปริโตจารามิชินะปัชเลติ พาหุงสหัสสพิมมิตาสาวุรันตังคีเมฆลังอุทิตโครัสเสนามาลังทานังทิธรรมวิหินาชิตวามุนินโทนเรสาวันดุเตชมังคานิ มาลาติเลกามาพิชิตบารับติงโคลัมบานาลวักกามาทท่านติงตวิหินาชิตวามุนินโทเรสาวันดุเตชมังคานินาลาคิริหชาวรังอติมัทธภูตังทาวคีจกามัสนีวสุธารุนันตังเมตตามุเสกวิหินาชิตวามุนินโทตันเตหสาภวันตุเตชยมังคลานิ อุกิตะคะธรรมหิหตะสุทารุนันตังทาวันติโยชนะผังคุริมาลวันไอทีวิสังกตามโนชิตวามุนินโทเตสาวันตุเตชมังคลานิกัตตวานะกัตถมุทาลังอิวะปินิยาจิตายนุทวัจนังชนะกายามัชเชนเตนะสมภวิหินาชิตวามุนินโทเตสาวันตุเตชยมังคลานิ สัจจังวิหายามติสัจจกวะหเกตุวาทาพิโลปิตามานังอาติอัฏฐภูตังปัญญาปัตติปัสสิโตชิตวามุนินโทเตสาวันตุเตชมังคลานิ นันโทปนันทาภูจักขังวิวุตมหิติปุเตระเหระปุชเคนะหมาเบียนตัวทูปเทสาวิหินาชิตวามุนินโทเตสาวันตุเตชมังคลานิ ทุกขาทิฏฐิพุชเคนะสุทธัตถังธัมมังวิสุทธิชุติมิติปิกาพิธานังญาณคเทนะวิหินาชิตวามุนินโทเตสาวันตุเตชมังคลานิเอตาปิพุทธเชียมังคลาอัคถายวัจโนหินาหิเนสาเตมันติหิตวานะเนกะวิวิธานิจุปัทวานิโมขังสุขังอริคะเมยโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตยะสัพพะปานินางปูเรตวาปรามีสัมปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะทัจจวัตเตนะโหเตชะมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตะวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเลอปราชิกะปรังเกสีเสปัทวิโปคะเลพิเสเกสพุทธนาคปโตวมคติสุนัขตังสุมังคลังสุปภาตังสุหุจิตังสุขโนสุมุตโตจะสุวิถังธรรมเสสุปะทินังกายกัมมังวาจากัมมังปัททินังปัททินังมโนกัมมังปณิทีเตปัททินาปัททินานิกตวานะรปันเถเมคิเนภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัมพุทธานุภาเวนะสหโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสหโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสหโสถีภวันตุเต บทที่สิบสี่ปฏิทานคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงกาธัมมทาเนนะภวันตุภวันเตปุชิตา โสทิงกโรเตทะวิหารมันทะเลเทราจะมัชชานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปาสกาคามาจะเทสานิคะมาสอิสราสัปปานะภูตาภิกษุหิตาภวันตุเตชลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวาสังเสทชาตาอะทะโวปปาติกา นิยานิกังธัมมวรังปจิตจะเตสเพปิทุกขสะกโรนตุสังขยังทาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทธราชปุคลาสังโฆโหตุสมโคจะ อัตตายะจะหิตายะจะอัมเหระคตุ สัทธัมโมสัพเพปิธัมมจาริโนวุติงสัมปาปุเนยามะ ธัมเม อริยปะเวทิเต ปะสันนาโหนตุสัพเพปิปานิโนพุทธสะสะเนสัมมาทารังปเวสันโตกาเลเทโวปวัสสตุวุธิภาวายะสันตานังสมิทังเนตุเมหนิงมาตาปิตาจะอัตตระชังนิจังละขันติ ปุตตะกังเอวังธัมเมนะราชาโนปะชังละขันตุสัพพทา บทที่สิบห้าเทวดาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาพยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิสังโขกาโหนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจามิสัมพยาบุญญสัมมาทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังคันตุสัทธายสีลังละคันตุสัพพทาภวนาภิยตาโหนตุคทันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาบาลปัตตาปัจเจกานันจยังพาลังละหันตานันจะเตเชนะละขังพันธมิสัพพโส บทที่สิบหกสุมังคลคาถา โหนตุสุ โหนตุสัพพังสุมังคลังละคันตุสัพพเทวตาสัมมาพุทธานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสถิโหนตุนิรันตรังโหนตุสัพพังสุมังคลังคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะ โสถิโหนตุนิรันตรัง ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร อานุภาพแห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง เจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพยดาทั้งหลายโปรดจงอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐีเหรียญยอดเศรษฐีเหรียญไหว้ครูหกแปด ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตร จงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ